สวัสดีครับคุณสุทิน
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณสรยุทธคุณไบร์ทครับท่านผู้ชมครับ
ท่าน อดีตรัฐมนตรีสุทินคลังแสงเมื่อวานนี้ผมเห็นตั้งแต่เช้าและที่บอกว่าพยายามจะประสานกับวุฒิไม่สำเร็จก็เลยทำท่าว่าจะต้องให้ส่งศาลรัฐธรรมนูญและปรากฏว่าเมื่อวานนี้เกมพลิกก็คือมติของสภา ดันไม่ส่งศาลรัฐธรรมนูญ คุณสุทินพูดตรงๆใช่ไหม พรรคเพื่อไทยตัดสินใจล่มการประชุมเมื่อวานน่ะ
อ่าใช่ครับแต่ว่า ทุกคนอาจจะต้องตั้งสติแล้วก็ไล่เรียงสถานการณ์ดีๆจะได้เห็นเจตนาของแต่ละกลุ่ม
ครับ อืม
เมื่อวานนี้นะฮะ
ครับ
มันก็มีสองสามกลุ่มแต่ก็เจตนาต่างกัน
อืม
ของเพื่อไทยคืออย่างนี้ เราก็ตั้งใจจะแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้
อืม
ให้ ได้สำเร็จ
ครับ
ซึ่งก็พยายามมาตั้งแต่สมัยที่แล้วที่พวกเราเป็นฝ่ายค้านนี่แหละ
อืม
พอมาครั้งนี้นี่เราก็เสนอแก้อีก
อืม
พอเสนอแก้แล้วเนี่ย พอ เราก็ไล่เรียงมาลำดับมาแล้วก็ประมาณสถานประเมินสถานการณ์มาเรื่อย
อืม
จนเมื่อวานนี้ก่อนจะประชุมหนึ่งวันเนี่ย
ครับ
ตอนเย็นของวันที่สิบสองเนี่ย
อืม
เรานับเสียงดูแล้วจากสายวุฒิสมาชิกเนี่ย
อืม
ซึ่งเราต้องการหกสิบเจ็ดเสียง
อืม
ตามรัฐธรรมนูญ
ครับ
ดูแล้วยังไงก็ไม่ถึง นะครับเมื่อมันไม่ถึงแล้วก็หมายความว่าถ้าปล่อยให้มีการประชุมดำเนินไปจนถึงโหวต
อืม อืม
รู้เลยว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยตกคือไม่ผ่าน
อืม
เราก็มาคิดกันว่า ไม่ผ่านเราจะปล่อยให้ตกหรือจะหาทางสู้ใหม่
อืม
เราก็คิดกันว่า น่าจะไม่ปล่อยให้ไปจนถึงโหวต
อืม
เพราะรู้อยู่แล้วว่าโหวตก็แพ้จะไปโหวตทำไม
อืม
เพราะนั้นก็เลยเลือกจะมาหนทางว่า เห็นหมอเปรมเห็นทางสวเขาจะยื่นตีความเราก็คิดว่า
อืม
สนับสนุนทางนี้น่าจะดีกว่า
อืม
ปล่อยให้รัฐธรรมนูญตก
ครับ
อย่างน้อยที่สุดรัฐธรรมนูญก็จะอยู่ในสภา
ครับ
แล้วถ้าหากว่าขึ้นสู่ศาลแล้วเนี่ย ศาลจะได้ ชี้ออกมาอะไรที่มันชัดเจน
อืม
พอมันชัดเจนแล้วเนี่ย เป็นโอกาสที่เราจะหาทางแก้ไขรัฐธรรมนูญได้ตรงจุดที่สุด
อืม
ความสำเร็จก็มองเห็นข้างหน้าอยู่ เพราะฉะนั้นเมื่อวานก็เลยสนับสนุนแนวทางยื่นให้ศาล
อืม อืม
ซึ่งก็คาดหมายว่าจะผ่านนะตอนแรกครับ
อืม
คิดว่าผ่าน
ครับ
เราเอาเข้าจริงไม่ผ่านไม่ผ่านก็คือวาระหมอเปรมตก
อืม ครับ
เมื่อตกแล้วเหตุการณ์มันเร็วมากในสภาเราจะเอาไง
อืม
ใจเราก็คิดอยู่อย่างเดียวว่า จะต้องไม่ให้ร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ตก
อืม
ทำไงจะไม่ให้ตก
ครับ
หนึ่งก็คือไม่ให้มีการเดินอภิปรายไปจนถึงโหวตในวันนี้
อืม
คือเมื่อวานนี้แหละ
ครับ
เพราะฉะนั้นวิธีจะให้ไม่ได้โหวต นะก็คือก็ต้องทำให้การประชุมมันมันมันเดินไปไม่ได้
อืม อืม
พอดีทางสวกลุ่มเขาก็ walk out ออก
ครับ
เราก็คิดว่าเอาละเราก็ไม่แสดงตัว
อืม
ต้องยอมรับวิธีนี้วิธีที่เราไม่อยากทำหรอก
อืม
มันจำเป็นต้องทำซึ่งก็รู้ว่าไม่ไม่ดีแต่ถ้าแลกกับเป้าหมายที่เราคิดว่า
อืม
ทำแบบนี้ก็ยอมเจ็บตัว
อืม
แต่รัฐธรรมนูญยังอยู่ แล้วโอกาสแก้ยังมี
อืม ครับ
เราก็เลือกใช้วิธีนี้ฮะเมื่อวานนี้ครับ
อ่าก็คือตอนนั้น จังหวะจากคนทำให้กำลังบอกไม่มีทางเลือกต้องล่มเองเลย
อ่าใช่ครับ อันนี้ต้องบอกตรงๆที่เป็นเหตุนั้นเพราะถ้าเราไม่ล่มเมื่อวานนี้ก็
อืม อืม
รัฐธรรมนูญก็ต้องพิจารณาต่อไปแล้วก็ต้องตกแน่นอน
อ่า
อาจจะโหวตวันนี้แล้วก็ตกวันนี้แน่นอนคำตอบรู้อยู่แล้วว่าตก เราไม่อยากเดินไปถึงจุดนั้นครับ
อืมเอ่อพูดตรงๆนะอ่าได้คุยกับพยายามคุยกับพรรคภูมิใจไทยบ้างไหม
เออคุยกันมาแต่นานแล้วล่ะภูมิใจไทยก็เขาก็มีจุดยืนของเขา
อืม
เราก็เห็นชัดเจนว่าเขาจะไม่แก้
อืม
พอไม่แก้ก็เขาก็ได้ใช้เครือข่ายของเขาหลายๆทาง
อืม
ก็มาปิด ปิดโอกาสการแก้ในสภาเช่น เราจะเดินไปข้างหน้าสวหกสิบเจ็ดหาไม่ได้
อืม
เดินทางตรงเมื่อวานนี้ผมเปรียบเทียบว่าถ้าเมื่อวาน การพิจารณาเดินไปตามคันลองนี่เดินไปตามข้อบังคับคือเดินทางตรงเดินทางตรงรู้เลยว่าตก
อืม อืม ครับ
โดยสว
อืม
โดยสวส่วนใหญ่เขาไม่ลงให้
อืม
ทีนี้เราก็เลยมาเลี้ยวซ้ายไปทางศาลรัฐธรรมนูญ
อืม
แต่เลี้ยวซ้ายไปทางศาลรัฐธรรมนูญก็มาโดนขวางทางอีกก็คือไม่ให้ส่งส่งอีก ก็ตก เพราะฉะนั้นเมื่อวานนี้เร็วๆเลยเราก็ต้องคิดว่าแค่งั้นชะลอไว้ก่อน
อืม
ชะลออย่าเพิ่งเดินไปทางไหนเพื่อที่ตั้งหลักคิดก่อนนั่นก็คือยังไม่ต้องมีการประชุมครับ
อืม อ่า อ่าเมื่อวานนี้ตกใจใช่ไหมที่สว อ่าซึ่งควรจะเห็นว่าควรส่งศาลเนี่ยกลับลงมติ
ครับ
ให้ไม่ส่งอ่ะ
ตกใจผิดคาดกันทั้งหมดเลย
อืม
เราผิดคาด เพราะเพราะเราคิดว่ายังไงเสียเราก็คงเขาคงอยากให้เราเสนอศาล
ครับ อืม
เราก็เอาตามนั้นแหละ
ครับ
เพราะถ้าเสนอศาลได้มันก็เป็นเรื่องดีต่อการแก้ไขเยอะนะคุณสรยุทธ์
อืมอืม